พอมันเริ่ม
ว้าย
สวัสดีครับจุงกะสวัสดีครับผมวันนี้เป็นเทปที่ 3 แล้วครับกับการมารีวิวหลังกล้องนะครับภาพเบื้องหลังการถ่ายทำครั้งนี้ก็จะเป็นของบ่าวเฮงเจนเนิมครับผมก็ตามคำสัญญาก็คือคลิปตลกนะครับ ตามล่าหาโปเกมอนนะครับผมซึ่งครั้งนี้นี่บ่าวเฮงเขา ลงทุน <laughs> ลงทุนลงมากมายเลยฮะทั้งหว่านแหทั้งอะไรทั้งหมดเลย เดี๋ยวยังไงเราไปดูเลยครับ พร้อม 5 4
เขาว่า
ฮะ
โปเกมอนมันมีเยอะใช่ไหม
ก่อกระแสหรือเปล่าเนี่ย
มันกำลังมาแรงใช่ไหม
ใช่ฟัน
เห็นก็บอกมันมีอยู่ทุกที่
รับไปเลยงั้น
สุ่มผมมี แหผมก็มี
เพราะฉะนั้น เราอย่าปล่อยให้ลอยนวล
อย่าจงไว้
มาแรงใช่ไหม
ใช่
งั้นพร้อมแล้วเราไปจับมันเลย
เอ้ย เฮ้ย ท่านเอาสุ่มผมเอาแห นี่
ไปมา
ไหนไหน
นี่นี่ขนาดนี้ขนาดนี้ขนาดนี้
มันวัดอยู่นั่น
นี่นี่นี่
มันตรงนั้นอยู่งั้นเลย
เออ
เอาเลย
อะไรอะไรขนาดเนี่ยจับเลยจับเลยเอาเลย
เอาเลยเอาเลย
ตัวแรกครับตัวแรกของเรา
โอเคเลย
นั่นแหละข้างหน้าน่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ไหน ตรงไหน
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ว้าว
เดี๋ยว ชิบหายแล้วไปโปเกมอนไปหมดแล้วมั้งเนี่ย
ตาย โปเกมอนเราโอ้
ตายแล้วโปเกมอน
ไอ้โปเกมอนตื่นแล้ว
โอเคไหม
ไม่มันตื่น โปเกมอนตื่นแล้วเดี๋ยว ไปที่ใหม่แล้วไปที่ใหม่แล้วเอาไปขึ้นมาขึ้นมา มันตื่นแล้วไปที่ใหม่แล้วมา
เฮ้ยนั่นนอนนี่
ไหนไหนไหนเจอยัง
นี่ข้างหน้าข้างหน้านี่เมียงเมียงลูก
เจอยัง ไหนไหนเวียงเวียงให้เวียงเลยเวียงเวียงเวียงเลยเอาสุ่มเอาสุ่มเอาสุ่มย้อนก่อนย้อน
นี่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  นี่ข้างหน้านี่ เร็ว
ไหนยงไหน
ก่อน
ข้างหน้าเองข้างหน้านี่แหละนี่นี่นี่
เอ๊ะ
ไหนไหน
นี่นี่
โอ้ ตรงไหนอีก
ทำไมใช่ทางนี้สระน้ำนี่ทางน้ำนี่
นี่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 
เร็วเร็วเร็ว
โอเคโอเคเลย
ไอตัวเมื่อกี้ยังไม่ได้แต้มเลยหนีหมดเลย
ไหนไหนนี่หมดเลยยังไม่ได้เลยนี่
เดี๋ยวมันอยู่นี่แหละจะไปไหน
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนเห็นยังเห็นยัง
เอานะ โอเคเลย
นี่นี่แหละข้างหน้านี่ปึ๊บ
เห็นยังไอ้ชัว
ปึ๊บ โอ้ย
ใส่มา
เดี๋ยว
อ๋อ
โอ้ เออนี่ นี่
ตัวแรกครับตัวแรกต้องเป็นของเรา เก่งดีนักใช่ไหม เจ้าโปเกมอนเอ
มันต้องเจออย่างเงี้ย
มันอยู่ไหน
เนี่ยมันต้องเจออย่างเงี้ยโปเกมอนน่ะท่าน
โอ้อันนี้ไม่ได้มัน ใหญ่มากเอาถุงมาใส่เลย โอ้
อันนี้คล้องไม่ได้ใช่ไหม
เออ
เออ
ก็ไม่ได้เลย
เอา
จัดไป
จัดไปเก่งดีนัก เจอทุกสารพัด
ไหนมันอยู่ไหนโปเกมอนน่ะขอดูตัวมันหน่อยชี้
ไอ้พี่ ถ้ามาหนีออกไปทางไหนบอกผมเด้อถ้าหลุด
ถ้าหลุดนะเตรียมไว้แล้วนี่เตรียมไว้แล้วนี่เตรียมไว้แล้วเนี่ย
โอเคเดี๋ยวบอก
ไปทางไหนบอก
โอเคมาทางนี้
มาทางนี้ไหมโอ้ ตายเสร็จแน่แน่
โอ้มาทางนี้ไปเนี่ย มือ
โอเคได้แล้ว
แสดงว่ามันต้องมีมากกว่า2ตัว
มันเยอะครับมันเยอะครับโปเกมอนเยอะ
ไม่น่าละป้ายบอกว่าที่นี่มันเยอะจริง
ก็เมื่อกี้เขาบอกว่าหนีไปนู่นเสร็จเขาครอบอยู่นี่
ขนาดที่สวนผมยังไม่เป็นไรผมต้องมาขึ้นป้ายจุดจับโปเกมอนน่ะ ที่อื่นเขาห้ามนะเขตอภัยทานน่ะ เยอะจริงเขตผมไม่ห้ามครับมาเลย
มาเลย
โอ้ยเสียดายมันออกแห เอาไม่อยู่เลย
ส่วนคลิปที่2นะครับคลิปที่2นี่จะเป็นคลิปของ เพลงสีหามไอบอนะครับซึ่งเพลงนี้นี่ก็ เป็นไอเดียของทั้ง3ท่านนะครับที่อยากจะ ทำเพลงขึ้นมาสักเพลงหนึ่งเขาก็เลยรวมกันแต่งเพลงนี้ขึ้นมา แล้วก็ เล่นกันตรงนั้นเลยอะไรเงี้ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันครับ
ไอ้เคยมีผัวมาแล้วเดี๋ยวดีแล้วดี แถมไอ้เป็นเกย์บ่เคยจริงจังกับไผ เป็นเกย์มักมวนกะเทยมาสวนกะไป บ่หล่อหลายใจ เฮจังได้บ่ตี สิ ไปนะ ไอ้เคยมีเมียมีผัวแล้วดีแล้วดี แถมไอ้เป็นเกย์บ่เคยจริงจังกับไผ เป็นเกย์มักมวนกะเทยมาสวนกะไป บ่หล่อหลายใจ เฮจะได้บ่ตี สิกลับไปหน้าไปเฮ็ดไปหน้าบ่แม่นแนวเห็นน้อง ไอ้เคยมีผัวมีเมีย ไอ้เคยมีผัวมีเมียอุ้ยหยังวะ อ้ายเคยมีผัวมีเมียแล้วเดแล้วเด แถมอ้ายเป็นเกย์บ่เคยจริงจังกับไผ เป็นเกย์มักมวนกะเทยมาสวนกะไป บ่หล่อหลายใจ เฮ็ดจังใดกะได้บ่ตี สิกลับไปเฮ็ดหน้าคิดไปคิดมาบ่แม่นแนว เห็นน้องมาแอวแซวเล่นแซวมวนอีหลี หมดใส่หมดพุ่งไอกะมีสำนี ถามน้องอีหลี สิว่าได้ น้องสิห้ามสิห้ามสิห้ามอ้ายบ่ บ่แม่นของไงแต่พ่อสิได้อยู่นอ อ้ายสิห้ามสิห้ามสิห้ามอ้ายบ่ น้องสิห้ามสิห้ามสิห้ามอ้ายบ่บ่แม่นของใหญ่แต่พอสิได้อยู่นอ น้องสิห้ามสิห้ามสิห้ามอ้ายบ่บ่แม่นของใหญ่แต่กะพอสิได้อยู่นอ อ้ายสิห้องนั่น
เดินมา
อ้ายสิห้ามสิห้ามสิห้ามอ้ายบ่อ้ายสิเฮ็ดให้ทุกอย่างว่าแต่น้องขออ้ายสิคำจับบ่ในสิ่งที่ผ่านมา
5 4
โอเค อ้ายสิเฮ็ดให้ทุกอย่างมันไม่ได้ตัวนี้
5 4
อ้าวน้องสิห้ามสิห้ามสิห้ามอ้ายบ่อ้ายสิเฮ็ดให้ทุกอย่างว่าแต่น้องขอน้องสิคำจับของ แต่ตอนนี้ลอง
ไม่ไอ้ซิได้ยูมออย่างเดียว
สิได้อยู่บ่
อีกรอบหนึ่งซิได้ยูบอ
สิได้อยู่บ่
อีกรอบหนึ่ง
สิได้อยู่บ่
<laughs> มันก็พูดเกินซิได้ยูบอ
โอเค บ่แม่นของใหญ่แต่ก็พอสิได้อยู่นอ
<laughs> มันจะ5 4
น้องสีคำ <laughs> น้องอยู่ดี น้องสีคำจับบ่ในสิ่งที่ผ่านมา
เริ่ม
น้องสีคำจับบ่ในสิ่งที่ผ่านมา
5 4
ไอ้เคยมีผัวมีเมียแล้วเด้แล้วเด้ แถมไอ้เป็นเกย์บ่เคยจริงจังกับไผ เป็นเกย์มักมวนกะเทยมาสวนกะไป บ่รอหลายใจ เฮ็ดจังใดก็ได้บ่ติ สิห้ามสิห้ามอ้ายบ่บ่แม่นของใหญ่แต่ก็พอสิได้อยู่นอน้องสิห้ามสิห้ามสิห้ามอ้ายบ่อ้ายสิเฮ็ดให้ทุกอย่างว่าแต่น้องขอน้องสิคำจับบ่ได้สิ่งที่ผ่านมา
สี่
เมื่อใส่เบิดพุ่งกามีแต่หามแต่หาม
แล้วดีแล้วดี
เราดีกันดิต่อเลยเราดีที่
เมื่อใส่เมื่อพุ่งกามีแต่หามแต่หามแล้วดีแล้วดี
ซึ่งนี้ก็มีการแกล้งกันด้วยทั้งท่านหน่องแล้วก็ท่านสรยาท ก็คือสิหาไม้บอกคือหามลงน้ำเลย <laughs> ซึ่งบ่าวเฮงก็ไม่รู้ตัวด้วย ก็โอเคครับผมคลิปนี้ก็ ถือว่าสร้างเสียงฮาสร้างเสียงหัวเราะดีๆเหมือนกันครับผม คลิปต่อไปเทปที่4ครับก็จะเป็นการทำงานนะครับเกี่ยวกับ หนังสั้นที่ผมเคยทำมา ก็จะมีทั้งจุดเริ่มต้นของผมคือ What is Love แล้วก็มีRacing Love ต่อมาซึ่งสรยะเราเป็นพระเอกด้วยรวมถึงหนังล่าสุดต้นปีนะครับที่ผ่านมาก็จะเป็นเรื่องโบนัส ยังไงเดี๋ยวตอนหน้าเดี๋ยวเราจะนำเสนอกันว่าแต่ละเรื่องเป็นยังไงสาเหตุเป็นยังไงบ้างนะครับ จะสนุกจะฮาจะให้สาระอะไรได้บ้างไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ ชมงานคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ ก็ขอลาไปก่อน นะครับขอกล่าวคำว่า จุงกะ สวัสดีครับผม